สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ ไม่มีการไม่ได้ดูส่วนตัว ฉะนั้นบางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง แล้วก็อะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันค่ะว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เขาอยากบอกอะไรกันบ้าง ใบแรกเป็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระพฤหัสบดี ใบที่สองเป็น พระพุธกับพระศุกร์ ใบที่สามเป็นพระอาทิตย์กับพระพุธนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานก่อนเนาะ การงานคิดว่า ในอาทิตย์นี้คุณจะต้องมีการติดต่อสื่อสารการเดินทางเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานคุณเอง อาจจะมีการติดต่อสื่อสาร ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนได้เนาะ ในเรื่องของการงาน แม้กระทั่งบางคนต้องมีการไปอบรมสัมมนา ใน เรื่องของ การงาน หรือจะไปอบรมสัมมนาวิชาการต่างๆก็ได้ค่ะ ไปดูโปรเจกต์ดูอะไรต่างๆก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ย การงานคุณอะ ในสัปดาห์นี้คุณต้องมีการวางแผนเรื่องของการงานคุณเองเนี่ยว่า อาจจะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นเนี่ยมีงานให้คุณรับผิดชอบอ่ะคุณก็ต้อง วางแผนว่า โปรเจกต์นี้เราจะทำยังไงวิเคราะห์ให้ดีๆค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้รวมถึงเรื่องของการงานเนี่ย ก็ทำให้เกิดรายได้เกิดขึ้นนะเกิดจากอะไรเกิดจากการงานของเองเกิดจากไหนล่ะบางคนถ้าคุณมีเรื่องของมีหน้าที่การงานเกี่ยวกับคำพูดไหม การติดต่อประสานงานเนี่ย ก็สามารถทำให้เกิด สิ่งดีๆกับคุณได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการ connection ก็ได้ หรือบางคนอาจจะได้ ลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือบางคน การงานคุณเนี่ย ก็ทำให้ได้เรื่องของ เขาเรียกว่าการเกิดจาก ได้รับผลจากการงานคุณเองเนี่ยแต่ในการงานคุณแต่คุณมันได้รูปแบบไหนล่ะใช่ไหมคะได้ปรับชั้น ขั้นเลื่อนขั้นไหมเลื่อนเงินเดือนกันไหมของแต่ละคนต้องดูนะ หรือบางคนเนี่ย การงานคุณเนี่ย ใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ของสวยๆงามๆเองของกินของใช้ ก็มีโอกาสมี ลูกค้าเข้ามาใช้เยอะเหมือนกัน หรือบางคน รวมถึงคนที่ทำสื่อออนไลน์ด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ บางคนเองอ่ะจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ในเรื่องของการงาน แต่ก็ต้องรู้ว่าเขาสนับสนุนคุณยังไง อันนี้ก็ว่าไปตามเรื่องหน้าที่การงานของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายนะคะ แม้กระทั่งบางทีการงานของ บางคนเนี่ยต้องบอกว่า บางทีทำอะไรก็อย่าใจร้อน ให้ค่อยๆทำ แล้วก็ดูเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆให้ดี หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยดูให้ละเอียดให้รอบคอบเนี่ย จะทำให้การงานคุณเนี่ย สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะ ก็เองต้องระมัดระวังหลายๆก็ให้มีความระมัดระวังเรื่องของเอกสารเรื่องข้อมูลต่างๆแม้กระทั่งเรื่องคำพูดต่างๆก็ได้ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งค่ะ ทีนี้เราเรื่องของการเงินมั่ง การเงินน่ะพูดง่ายๆว่า มีดาวพฤหัสบดีอยู่ด้วยเนี่ยนะคิดว่างี้ในอาทิตย์นี้ อาจจะมีเรื่องของ โชคดีทางการเงินก็ได้ แต่ทีนี้โชคดีทางการเงินของแต่ละคนเนี่ย มันแตกต่างกัน บางคนอาจจะได้มาจากเรื่องของการค้าขาย เรื่องจากหน้าที่การงานกันเอง หรือได้จากความรู้ความสามารถพิเศษ หรือได้จาก รายได้พิเศษของคุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่า เรามีรายได้พิเศษหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ต้องไปปรับ ต้องไปดูนะคะ หรือแม้กระทั่งได้จากการค้าขายออนไลน์ก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็ได้จากการ create ผลงานใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายจิปาถะแหละ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อของกินของใช้ของสวยของงามต่างๆ แม้กระทั่ง ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการ เดินทางท่องเที่ยวก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าบางคนเนาะ ถ้าค่าใช้จ่ายคุณมีการติดขัด ในเรื่องของการเงินเนี่ย น่าคิดว่าคุณอาจจะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะ ในอาทิตย์นี้ ทีนี้เรื่องของความรักบ้าง ความรักเนี่ยนะคิดว่างี้ คนมีคู่อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่มันไม่สมดุลกัน คือบางคนอาจจะมีการทำงานเป็นกะ แล้วมัน ตัวคุณอาจทำตอนเช้า แฟนคุณอาจทำกลางคืนอะไรเงี้ย ถ้ามันมีอย่างนี้นะ ถ้ามีในกรณีแบบนี้นะคิดว่า ไม่ต้องตกใจ ถ้าแต่ละคนเนี่ยมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องของหน้าที่เนี่ย ความรักเนี่ยไม่มีปัญหานะ แล้วก็มีการพูดจาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ช่วยให้ความรักคุณดีขึ้น หรือบางคนน่ะจะมี โรแมนติกกันมากขึ้นก็ได้ค่ะ มีการพากันไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆงามๆ ไปเที่ยวที่เป็นแหล่งน้ำทะเลน้ำตก หรือมีการไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้คือในเรื่องของ คนที่มีคู่นะ หรืออาจจะมีการช่วยกันคิดทำอะไรเกิดขึ้น ที่สามารถทำให้ครอบครัวคุณเองเนี่ย มีรายได้มั่นคงเกิดขึ้นได้เหมือนกัน คนมีคู่ไอ้คนมี โทษค่ะ คนโสดบ้างคนโสดเนี่ย คุณจะเจอจากการติดต่อสื่อสารการเดินทาง จากออนไลน์ก็ได้ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้คุณเอง บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของ การงานคุณนำพาไปเจอไหม แต่ทุกอย่างเนี่ย นะมองว่า คุณเองก็ต้อง ใช้ระยะเวลาในการดูศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนาะ เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง คนโสดเนี่ย มีพุธกับศุกร์อยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคู่โรแมนติก บางทีคู่เนี้ย เจอกันเข้ามาเนี่ย ถูกใจด้วยกัน spark กันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็ได้ หรือ อาจจะมีเหตุให้ ไปใช้ชีวิต อยู่ด้วยกันได้เหมือนกัน อันนี้เหตุเนี่ยคือก็ไม่รู้ว่า ต้องไปดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกอย่างอ่ะคุณต้องมีการวางแผนให้ดีนะ ในเรื่องของการคนโสดอ่ะ การป้องกันต่างๆเนี่ย ฝากไว้นิดนึงค่ะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสิ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องของสายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจ ระบบน้ำย่อยอาหารกรดไหลย้อน หน้าอกระบบขับถ่ายระบบต่อมน้ำเหลือง แขนปากท้องกระเพาะ คอหลอดลม ก้นก้นกบมดลูกต่อมลูกหมาก แล้วก็เรื่องสะโพกต้นขาเท้า โรคเกี่ยวกับเรื่องของความจำอย่างเงี้ยความเครียดก็ได้อันนี้ก็ตัวแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับ สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ